ตื่มกันพอมุกอยู่บ่
โอ้ หลายอยู่เด้อโอ้ปลารถใหญ่
โอ้ รถใหญ่ก็ลงตัวนี่
นี่นะ
เห็นดี ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อนี่เด้
เออ
อ
ปิ้งกับปิ้งนึ่งเลยน่ะ
เออเห็นดิสวยขนาดเลยปลา
อืม
เออ
ปลารุ่นนี้แต่กำลังลง ปูพร้อมปลาพร้อม
<laughs> ปูปลาปิงครบจ้า
พร้อมเลย สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
มาทำน้ำเดี๋ยวจะมาเบิ่งลี่เบิ่งตรง
โอ้ยต้นปาล์ม บักใหญ่เลยตัวนี่
มักใหญ่แล้ว
เดือนกว่าแล้ว
อะไรนะ
มายามตุ่งพี่น้องจ๋ากินข้าวอิ่มแล้ว
นี่งานตรงเบิ่งน้ำ
น้ำน่าจะมาหลายแล้วแหละ พอแต่ลงรถมาเห็นน้ำป๊อ
ปลา
ดำแดงมาเต็มเลย
ปลา ปลาน้อยแล่นเล่นเลย
โมแม่นให้สุดท้ายของเฮาต้นปาล์มจะน้ำท่วม
ท่วมแน่นอน
<laughs> ถ้าน้ำมารุ่นนี้
น้ำมานี่
มันท่วมกับแป๊บเดียวจะมันก็ระบายออก
ขึ้นมา โยน
จนโยดในขี้เหงื่อบ่ มาลองมึงดูเอ็ดแล้วเมื่อวานนี่
ทำนี้แหละนะ
ฮะ
น้ำมันโตนทำนี้แหละเนาะ
แม่นนี่พี่น้องเห็นเอ็ด เอ็ด เห็นหนาถาวรปีนี้
โคเรียนนี่เหรอ
มาลุ้นกัน คลิปแรกของปียามโต มีอะไรให้เราได้ลุ้นหรือเปล่า โอเคนบอกเอาแนวอันนั้นไปเลยบ่
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนบ่
ไปกันเลย
โอ้ยลึกลึก
โอ้
โอ้เอาเลยใส่กระหม่องห้องเลย
อุ้ยปลามาแล้วเกิดปลาน้อยมาแล้ว
เดี๋ยวสติ๊กออมไปฝั่งผู้ก่อนจะได้ถ่ายให้เห็นชัดๆ
โอ้
นี่ยังบ่เก้นทางปลาทุกอุ้ยนี่ดิปลามาอยู่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกไว้ก่อนปลาขึ้นดิ ที่เหลือพวกนี้ก่อน
แต่ที่
อุ้ยอุ้ยมีปลามาอยู่
ขี้เหงื่อที่นี่แน่ค่ะเศษใบไม้เนี่ยพี่น้อง
อืม
ว้ายสัตว์ประหลาดอีกแล้วโอเคนี่ไง
เฮ้ย ไป มาหัวปี
แนวคีบถ่านเขามีอยู่ไปเบิ่งดูอยู่มุมไหน <laughs>
<laughs>
เอาแนวคีบถ่านมาคีบออก
จับไว้ก่อน ยายมันมาแล้ว
เคลียร์ขี้เหงื่อก่อนพี่น้องบัดนี้เอาออกเลยสัตว์ประหลาดกะ ไม่รู้มันจะมีจักตัว <laughs>
อืม
อ้ายมดอีหยังมาไต่นี่ เก็บไปเด้อ เลือกเบิ่งเหยื่อบ่เคนว่า ปลาเล็กปลาน้อยกับกุ้งหลายอยู่ได้อยากเอาไปให้
มันปิดเหรอ
เป็ดเด้เด้เด้ปลาปลาปลา
หายเลย
โอเคเนาะเอาหั่นมาฮุบใส่ถังด้วยนะ
เนาะ
หุบที่เราเอามาหั่นน่ะ
ก็ถังเนาะ
เดี๋ยวเด้อจะติ๊กปิดกล้องแป๊บจะได้ช่วยถือคอยไปเบิ่งกันข้างบนเนาะ มาเลือกแบบนี้ <laughs>
มีปลากำลังมาที่นี่
เด้
มีที่เหรอ
เลือกเหยื่อออก
ที่ปลาน้อยหลายเราก็จะไปให้เป็ด
แม่น เป็ดมาใส่กินเองเลยเนาะ
ใช่ เลือกเอาปลาใหญ่ออกก่อน
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย ไปคุณแล้วนี่เด้เด้
เฮ้ยปลาช่อนน้อยกันเลย
ปลาอย่างฮะ
ปลาช่อนน้อย
พอน้อยตัวใดที่มันบ่ตุยเราก็สิเอาไปเลี้ยงโต
ไปลงบ่อ
ปล่อยลงสระเฮา พวกปลาเสื่อมแบบนี้เนาะ
อืม
ปลาดุกน้อยโอเค นี่
ไม้เสียบเลย
ปลาดุกน้อยมันกินก็เห็นอยู่
นี่ดูดูดู
นั่นเด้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 นั่นเด้ ไม่เขียด เสียวสัตว์ประหลาด
<laughs> ปลาขาว อืมเดี๋ยวรอชุดใหม่มาแบบนี้
เอาขี้เหงื่อออกเลย มาใหม่คือเก่า <laughs> มายามอีกรอบแบบนี้
มีอะไรไหม
ฮ่ามีหูขาดแล้วบอกเคส
<laughs>
ไม่ได้เอาเออเห็นแวบๆมีสัตว์ประหลาดมาอีกแล้วบอก ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ใบไผ่
จับถุงมันก่อน นี่ เอ๊ะ จะแล้วเดี๋ยว
<laughs> มันยังบ่แม่นยามปลาเนาะ
โอ้
โอ้ได้อยู่นะได้ปิ้งอยู่เด้เด
นะ
้
แป๊บเดียวนึงได้เมื่อกี้เราออกไป ใส่ มองก่อน
ปูก็เอาปลาก็เอา เออ อีปูอีปู เหงื่อออกแบบนี้ รออีกจักหน่อยเผื่อมันมาอีก
กำลังมา
โอ้ ดี มาอยู่เด้อเอ้ยปูลงอีกแล้ว โอเค มาปิ้งนำกัน โอเคไปตักขี้เหงื่อออกอีกก่อน ก่อนที่สิกลับ ไปเมื่อเมื่อเขียวปัดมาอีกเลยเดี๋ยวค่อยมายามอีก
หายรถมาเป๊กก่อน
โอเคจะเอาพวกนี้มันมีอยู่ปลาเล็กปลาน้อยปลาอีดกุ้งที่เราเลือกบ่ได้จะจะเอาเมื่อให้เป็ด จักกระสอบจักถุงเอามา
เตรียมไว้
เตรียมไว้ เอา เอาถัง กำมังแตกอยู่เฮือน มาไว้ตั้งไว้นี่เลยเอามาไว้เลือกปลาแบบนี้แหละ ความมืดฝน โอ้โหพี่น้อง <laughs> เขียวปัดเลย บ่ได้ใส่จักเทื่อละปุ๋ยปาล์มนี่ จักปุ๋ยปาล์มปุ๋ยข้าวข้าวหาว่าสิบ่ใส่ปุ๋ยงามเพราะว่าข้าวงามอยู่ แต่ว่าปุ๋ยปาล์มนี่นะถ้าเพิ่นได้ปุ๋ยเพิ่นสิเขียวปัดขึ้นมันแม่นอย่างดอก เออนี่ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวแล้วแหละ นี่ดิ อยากให้ ใส่หันมันใส่ได้อยู่ปุ๋ยฮะใส่ปุ๊บละลายปั๊บหายไปกับฝนเลยก็เลยบ่ได้ใส่ ใส่แนวใดใส่แล้วฝนก็สิล้างเนาะ
ล้างหมดเลยเหรอ
เออ ก็เลยแบบโอ้ยรอให้ฝนหยุดให้จักสองสามมือบ่มีจักมือ
<laughs> พอยุดเลย
บ่หยุดเลยเดือนกว่าเลยนี่
แต่จะมัดมือมัดตีนเลย
เป็นเดือนเดือนกว่าเลยเนาะ
เดือนกว่านะ
มันเริ่ม ตกตั้งแต่ต้นเดือน ไอ้มิถุนา แม่ละวะเนาะ
แม่นจ้ะ
กรกฎาเดือนกว่าเลยที่เขาได้แล้วมือในสามหรือสี่เลย บ่มีมือหยุดเลยได้ตกก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮอดเฮือนอยู่บ่เฮาเขียวปัดมาเลย เมื่อเมื่อ
ร่างทางหน้าแห้ง
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ๆ
ได้ปิ้งอยู่เบอ เดี๋ยวมายามใหม่สะสมไปกินแรงวะ
ได้เลย
เอออันนี้มัน เดี๋ยวดิ
เด้
เดี๋ยวดิ
ปิ้งกับปิ้งนึงเลยน่ะ
เออเห็นดิสวยหน่อยเลยปลา
อืม
เออ
ปลารุ่นนี้แต่กำลังลง ปูพร้อมปลาพร้อม
<laughs> ปูปลาปิงครบจ้า
พร้อมเลย
มายามรอบสองบัดนี้ ปลามันยังบ่ถึงกับหลายดอก โอ้ยซิวซิวบอกเคนเอาขี้เหงื่อออกแบบนี้เอาซิว จะค่อยเท้าเอาขี้เหงื่อออก นี่นะบอกเคนเอานี่ไปนำ ซึ่งนี่นะบอกเคนเดี๋ยวสติ๊กที่ตักซอย เออเออนั่นแหละ ตักข้างบนแบบนั้นออกก่อน ซิวน้อยลง เพราะว่าน้ำหาก็มีหวังเดือนนี้เนาะ ปลามันก็สิยังบ่ถึงกับหลายแล้วจ้ะ บางคนเพิ่นยังโบใส่ผ้าด่างซ้ำ <laughs> ป้าขี้เหงื่อ <laughs> เต็มเต็มเลยผู้ ขี้เหงื่อ
ต้องตักขี้เหงื่อออกก่อน
แม่ตักขี้เหงื่อก่อน
ยกมือก่อนไหม
บ่ตักออกก่อน คอยรุ่นเทื่อเดียว ตัดบ่มีปลาเดี๋ยวก็ได้เทบึ้มเลย <laughs> ตักออกก่อนตักออกก่อน สาวขี้เหงื่อออกแล้ว โอ้โหนี่เดี๋ยวบอกเไล่มาไล่มา ไล่มาไล่มา
ไม่ไม่ปลา
ชุดแรกใส่ตู้เย็นไว้แล้วจ้ะ เอาชุดนี้ไปตื่ม มกหม้อ เด้เห็นแล้ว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 ไปมกไปอู้ ไปละ แห้งมันตุงใหญ่
อืม
ไล่ไปลุมท้ายใส่เบิ้ง ตื่มกันพอมกอยู่บ่
โอ้ หลายอยู่เด้อโว้ปลารถใหญ่
โอ้ รถใหญ่ก็ลงก็นี่
นี่นะ
นี่ดี ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อนี่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปลากับขี้เหงื่อออกก่อน
ติ๊กขอจักรูปดู เฮ็ดไหนๆเราจึงถ่ายรูปได้อึ๊บ มาขึ้นมา กระปูก็ลงมาเข้ากล้องน้ำกันแน่
<laughs> นี่
โอเคเอากระมองมาใส่ไปนี่ โอ้ได้ปลารถใหญ่นี่ก็คุ้มแล้ว
ในกลางวันนำแน่นี่
นี่
ในกลางคืนมันคือไอ้นั่นอยู่
ก็คือปลามันสิลงกว่านี้
มันจะลงตรงนี้
มันจะมาเล่นน้ำ
อ๋อขับรถแน่นี่ คุณบอก
ปักใหญ่เลย น้อยหลายก็ไปให้เป็ดเลือกเอาบอกเพียง เป็ดหาได้กิน ลูกปลาแล้วบัดนี้ สมบูรณ์แหละ ถ้าแม่นไข่กัน ถ้าเพิ่นได้ไข่กับไข่แดงขนาดเลยนี่ โอเคแยกไว้อยู่ค่ะดิคือแบบนะเอาไปเห็นเป็ด เลือกเอา
โอเค มีไม้กับ
เดี๋ยวจะยกมึงอีกเผื่อมันลงมาอีก น้ำแห้งๆจ้ะ มาเบิ่งผลงาน
อาหารน้องเป็ด
รอบสอง
อาหารคน
อันนี้อาหารน้องเป็ดน้องเป็ดไปเลือกกินเอง
เป็ดเลือกกินเอง อาหารคน
นี่อาหารคนอันนี้
รวมกับมื้อเช้านี่โอ้ยปิ้งปลารสตัวนี้ก็ยามันแล้ว
นี่ ว้าสติ๊กสิเอาไปมกหม้อ
ปลารสนี่
เออ ครัวมกหม้อนำกันเบิดนี่เลยนี่รวมๆของมื้อเช้านี่โอ้
ปลาขาวตัวงามขนาดเนาะ
เออ
อืม
เดี๋ยวไปเก็บผักกระแยงอยู่ ทุ่งนาก่อนเอาไปมกใส่
มีปลาลงใหม่ที่นี่ต้องกลางคืนพรุ่งนี้เช้าเนาะ
กลางคืน ถ้าบอกเคนบ่อยนั่นถึงกลางคืนมาโลด ประมาณสักสามทุ่มบอกเคนเลย มายามอีกคืนนึงเออ
เนาะ ตามจึงบ่ตายเนาะ
เมนเอาขี้เหงื่อออกพร้อม
ใช่เผื่อฝนกลางดึก
เติมอยู่แล้วเลยนี่ผลซาได้นี่ตกอยู่เบิดมือ
<laughs>
เบิดมือเบิดคืนเลยมือนี่ค่ะ
ยังไปส่งฮอดได้
มือแรงนี่อีกนี่ค่ะมืออื่นอีกแบบนี้
น้ำท่วมหมดเลยเนาะ
เออ นี่ ปลาสดๆถ้ามันบตุยนี่บอกเคนเอาปลาขาวเอาไปลงปล่อยสระบ้างนี่แต่ว่าที่แน่ๆยังมันตุยเผื่อหอนเฮือน
<laughs>
<laughs> แต่ปลารดนี่บ่ปล่อยจะปานปล่อยปลารดลงตม
ไม่ได้กิน
บ่ได้กิน ได้เลยกิโล อืมเอาคลิปนี้กะพาพี่น้องมายามโตงคลิปแรกของปี
ส่งนี่
พอได้มกอยู่จ้า
<laughs> เอ็ดเรียบร้อยแล้วเอ็ดเรียบร้อยแล้วก็ประเดิมเลยเมื่อนี้เอ็ดแล้วเมื่อวานตอนแรกวันนี้ประเดิมเลยผม
แม่น ได้กินเลยมือนี้
เป็ดเฮาก็มีของกินเพียบช่วงนี้ไข่กันแดง
แม่น มื้อเช้านี้ป่นปลายามแรงนี้มกปลา
เนาะ
เมนูจากธรรมชาติคือเก่าบอกอ้างบอกเคน บอกเคน
บุคือหลายมันจะกระโดดกัดคอเลย
เอาไปเอ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้องเบิ่งไหม
<laughs>
ตัวบักใหญ่สำนิ้วซี่นี่ยังว่าน้อยนี่ค่ะพุ่นนะ
เนี่ยแย่แต่มันกัดคอก็พอนะฮะ
โคตรโค เออ
มันหลาย
เอาลาพี่น้องเมื่อละบัดนี้หาได้เมนูแรง
โอ้ฟ้าห้อง
แม่น เสียงฟ้าร้อง
เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วมาพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ขอให้มันหมานส่งใหม่ของเฮาปีนี้ เดี๋ยวพอเอ็นนาบ้านเนาะ
ไม่ได้บ้าน